ถามพวกเขาเป็นปาง
ไปเรื่อย 8-9 ไร่แน่นี่ จัก 15 ร้อยนี่
ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านขวา ปลอดภัย ทุกจุดทุกหม่อง เรียบร้อย ปลอดภัย ขึ้นสูงสูง ลงช้าช้า ทำเวลาได้หลายๆ ขอทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้ย เจ้าก็เป็นแบบใดดอกเว้ย มันสิบ่ฮอดบ้านเขาบ่อยตึง
โอ้ย เต้นไปปานกบ
เต้นหน้าเต้นหลัง
ให้ตัวบุรุษ
เป็นไฟแฮงนะครับ ล็อกบ่อยู่
<laughs> ควันติดตลอด อย่าเพิ่งประมาทเด้บาดนี้
มันนิ่งอยู่เด้นั่น ราคาก็ยังว่าสูงเนาะ
องศาพอประมาณ
พุ้นน่ะ
ทางไฟดำก็จ้องนำ เพราะว่าทางนี้อาจจะมีควันกบนะครับ ตอนนี้ยังชัดเจนอยู่ หัวไฟแย้มเปิดแล้ว